เจริญพร อยู่กันสองคนเหรอ
ค่ะ
แล้วมีลูกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอยู่กันสองคนนี่นะ
ค่ะ
อ๋อเช่าห้องอยู่นะ
ค่ะ
เดือนเท่าไหร่อ่ะเช่าห้องอยู่
เดือน2,000ค่ะ
เดือนเนี้ยเนี่ยนะห้องเนี้ยนะ
ค่ะ
เดือนละ2,000นะ
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นสามีโยมนะ
ค่ะ ค่ะ
ป่วยเป็นอะไรนะ
เป็นมะเร็งค่ะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเลย
ค่ะระยะที่สี่ระยะที่สี่ของหมอก็คือระยะสุดท้ายแต่เขาไม่บอกว่าระยะสุดท้าย
ตอนนี้รักษาอยู่ที่ไหน
ที่ลพบุรีค่ะศูนย์มะเร็งลพบุรี
อ๋อลพบุรีนะ แล้วก็ อายุเท่าไหร่โยม
57
แล้วโยมล่ะ
ของหนู37ค่ะ
อ๋อ37นะแล้วตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรกันนะ
ของหนู อันนั้นปกติเขาเลี่ยมพระแล้วช่วงนี้เขาเลี่ยมไม่ได้ละคือไม่ให้เลี่ยม
ไม่ได้แล้วไม่ได้ทำงานแล้ว
ของหนูก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ดูแลเขา
อ๋อโยมก็ต้องดูแลนะ
ใช่จริงๆแล้วก็ลงไปช่วยพี่สาวเขาข้างล่างบ้างอะไรเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าแกแย่แกไม่ค่อยดี
ต้ องดูตลอด
ค่ะ
ถ้าไปทำงานก็ไม่มีใครดูแล
ใช่บางทีนั่งๆอยู่ก็น้ำตาลขึ้นเหงื่อออก บางทีก็มือตีนเย็นอะไรเงี้ยมือเท้าเย็นเงี้ย
แล้วเรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีใครมีเลย
ไม่มีใครมีเลยก็คือไม่มีเงิน
ค่ะ ไม่
ช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่มีค่ะตอนที่ว่าเราชนะอะไรพวกนี้หนูก็ได้หนูก็สแกนเป็นเงินสดทยอยจ่ายค่าห้องเขาบ้างอะไรเขาบ้างเงี้ย
นั้น ได้ทราบข่าวว่า ติดค่าเช่าอยู่เหรอ
ใช่ค่ะใช่
กี่เดือนเนี่ย
สาม
3เดือนนะที่ค้างค่าเช่านี่นะ
สามเดือนค่ะ ค่ะ ค่ะประมาณ
ก็ 6,000 นะ
ค่ะ
ติดค่าเช่าอยู่ 6,000 แล้วทำไมถึงส่งเรื่องไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไปขอ
จริงๆแล้วอะหนูส่งไปหลายที่มากคืออยากขอความช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ย
จ้ะ จ้ะ
แล้วทีนี้หนูเห็นพระอาจารย์อะไปให้ป้าหนูที่ลังเข้แกเป็นพิการแกเดินไม่ได้เนาะ
ไปที่อื่นเลย
แล้วหนูก็ คิดไงก็ดูในเน็ต ลองเสี่ยงดูอะไรเงี้ยก็เลยทักไปหาพี่เขา
อ๋อ ก็เลย
ว่าเออหนูอยากขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็มาเลยเหมือนกันค่ะ
<laughs>
พี่เขาก็มาเลย
ก็ ขอไปหลายที่เหรอ
ใช่ค่ะแต่ก็
แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนอง
ใช่ใช่
ไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่เขาว่าส่งเรื่องมาที่พระอาจารย์เพราะว่ามีคนขอความช่วยเหลือมานะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นใจโยมนะ
ค่ะ
แล้วได้ไปหาหมอบ้างไหมเนี่ย
ไปค่ะวันนี้ก็ไปมา
เดี๋ยวที่ไหน
วันนี้ไปอยุธยาค่ะ
อ๋อ ไปอยุธยานะ แล้วได้ไปที่ลพบุรีไหม
ลพบุรียังไม่ได้ไปค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่ค่อยมีค่าปัจจัยค่าเดินทางอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่า เจ๊เขาช่วยจริงแต่ว่าเราก็สงสารเขาเนาะไปหาหมอที่ก็เขาอะไรเงี้ยตอนที่ไปรักษาตัวที่นู่น2 เดือน3 เดือนเขาก็ไปเช่าห้องให้อะไรเงี้ย คือเกรงใจเขาคือเขาคนเดียวเลยไงเราก็ต้องมีความเกรงใจเนาะ
ตอนนี้ก็คือไม่ได้ไปเพราะก็คือไม่มีเงินค่ารถค่าลาไป
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องใช้จ่ายด้วยเนี่ยเยอะ
ใช่ค่ะ
ต้องไปอยู่นู่น
เหรอ
ครับ
เคยจริงๆแล้วต้องฉายแสง30แสงค่ะพระอาจารย์แต่ทีนี้ที่หนูไปอยู่อ่ะฉายได้18แสงแล้วเขาซุด ก็เลยเอากลับมาก็คือไม่ได้ฉายต่อ ให้เคมีด้วยอะไรด้วยเงี้ยคือตัวเขาเองเนี่ยเป็นหลายโรค เบาหวานความดันไขมันสมองตีบ แล้วก็ มะเร็ง
ก็ อาตมาก็เห็นใจนะ
ค่ะ
ก็เลยวันนี้ ก็เลยมา ปันน้ำใจนะเพราะว่าอาตมาเนี่ยทำกิจกรรมโครงการปันน้ำใจ
ค่ะ
นะแก่ผู้ยากไร้
ค่ะ
นะแก่ผู้ป่วยติดเตียงต่างๆนะนั้นเรื่องของโยมก็ได้ถูกพิจารณานะเห็นสมควรว่าควรจะมาช่วยโยมนะ นั้นก็ มีสิ่งของมามอบให้นะ
ค่ะ
เอาสิ่งของมาสิ่งของมา
เอาส่งของ
สิ่งของมา เอามาวางนี่เลยก็ได้ เป็น ข้าวสารหอมมะลินะ
ค่ะ
ข้าวสาร10 กิโลเอาน้ำมา เอาน้ำมา4 แพ็ค น้ำมา4 แพ็ค นี่อะไร อ๋อ กุนเชียงกุนเชียงนะ กุนเชียง น้ำผลไม้ น้ำผลไม้ ก็มีแมสด้วยนะเวลาไปหาหมอแล้วใส่แมส น้ำมันพืช แล้วก็น้ำยาล้างจาน น้ำมัน
น้ำตาล
นม นมนม นม นมมานี้ โอเค นะก็มีสิ่งของมาให้นะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะ ช่วยเหลือ
ค่ะ
ค่าเช่าที่ติดอยู่กับเจ้าของนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นคนชำระให้นะติดอยู่3 เดือน 6,000 ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะจ่ายให้นะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมี มีเงินมาให้โยมด้วยนะนอกจาก ช่วยค่าเช่าแล้วเนี่ย ก็จะมีเงิน มา ช่วยโยมนะก็ เป็นค่ารักษาด้วยนะกันนะโยมก็พาสามีไปรักษาที่ลพบุรีนะถ้าไปได้แล้วก็เหลือก็เอาไว้ใช้จ่ายเป็นจำนวนเงิน
เบอร์โทรวัดมี
6,000 บาท
ค่ะ
นะเดี๋ยวให้เงินโยมไว้ 6,000
ค่ะ
แล้วก็ค่าเช่าอีก 6,000
ค่ะ
นะ อายกบอก ก็พอช่วยโยมได้บ้างบางส่วนนะ
ค่ะ
ก็ต้องสู้ต่อไปนะโยมนะ
ค่ะหนูก็สู้ถึงที่สุดแล้วค่ะเพราะว่า ก็คอยดูแลกันไปอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่เคยคิดจะไปไหนพระอาจารย์ เวลาดีอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันเวลาทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกัน
ใช่เวลาดีได้อยู่ด้วยกันนะแต่เวลา ยามเจ็บยามจน
ก็ต้องดูแลกันไป
คนเราก็จะดูกันสามยามเนี่ยยามจนยามเจ็บแล้วก็ยามจากแล้วก็ ให้กำลังใจโยมนะ
ค่ะ
สู้ต่อไป
ค่ะ
นะสู้ต่อไปนั้นเดี๋ยวอาตมา ต้องกลับก่อนนะ
ค่ะ
เริ่มก่อน